คลิปนี้นะคะแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์เยอะมากนะคะเป็นคลิปสุนัขตกลงมาจากตึกชั้นสี่เป็นตึกของร้านท่านปู่หลังธนาคารไทยพาณิชย์ติดกับโรงหนังปากน้ำโพเก่ากลางเมืองนครสวรรค์คุณผู้ชมไปดูคลิปภาพกันก่อนเพราะว่าเจ้าของตึกเขาออกมาชี้แจงว่าเขาไม่ได้แกล้งสุนัขไม่ได้ไล่สุนัขไม่ได้ทำให้สุนัขตกลงมาจากตึกค่ะ
เรียบร้อย เรียบร้อย โดดแล้วเอ้ยโดดแล้ว ตายแน่มาแล้วอ่ะ มาแล้วอ่ะ มันมันติดใช่ไหมน่ะ โอ้ยเรียบร้อย ค้างสายไฟ โอ้โห ตกลงมาเลย
โอ้โหคุณ
ครับ
โดดแล้ว
ผู้ชม
โดดแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีหนึ่งกว่าๆค่ะ
อืม
สุนัขตัวแรกตกลงมาตาย
เอ้ยโดดแล้วเออหือเรียบร้อย
ตัวที่สองตกลงมาค้างสายไฟแล้วกระแทกพื้นรอดแต่เจ็บหนักอ่ะ
ที่เราเห็นนี่คือตัวที่สองนะฮะ
เนี่ย
แต่มีตัวนึงลงมาก่อนแล้วแล้วตายไปแล้ว
คนโพสต์ก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ติดแฮชแท็กน้องหมากระโดดตึกแฮชแท็กไม่มีเวลาอย่าเลี้ยงนี่ค่ะทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุนะคะก็ไปคุยกับคนแถวนั้นเขาบอกว่าคนที่เขาเห็นแล้วก็ถ่ายคลิปอ่ะเขาดูอยู่นานลุ้นอยู่นานคือได้ยินเสียงหมาร้องจู่ๆเห็นหมาตัวแรกกระโดดลงมาตกลงมาจากดาดฟ้าลงมาตายสักพักอีกตัวหนึ่งตกลงมาค้างที่สายไฟแล้วหล่นลงมาที่พื้นบาดเจ็บความสูงของตึกสี่ชั้นก็สูงเกือบยี่สิบเมตรนะคะคือตกลงมาจากดาดฟ้าชั้นบนสุดตายหนึ่งเจ็บหนึ่งอ่ะ
ครับ
อืม
เราได้คุยกับผู้ที่เป็นเจ้าของตึกหลังนี้แล้วนะฮะนายคงพจน์อ่านายคงพจน์อุดมลาภบุญชัยอายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าหมาที่เห็นในคลิปเนี่ยมันคือหมาจรจัดความจริงแล้วมันอยู่ในตึกร้างที่เป็นโรงหนังเก่าซึ่งปิดกิจการไปแล้วแล้วมันอยู่ติดกับบ้านของเขาอ่า
เฮ้ย โดดแล้ว
เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะที่ผ่านมาเนี่ยไอหมาจรจัดกลุ่มนี้มันจะลักษณะตอนนี้เริ่มเป็นสัตว์ก็คือติดสัตว์ติดตัวเมียนะมักจะมาส่งเสียงเห่าหอนอยู่ในตึกร้างข้างบ้านเขาอยู่เป็นประจำแต่ในคลิปที่ท่านเห็นเนี่ยนายคงพจน์บอกว่าเขาไม่รู้ว่าหมาจรจัดที่มันอยู่ตึกร้างข้างบ้านเขามันมาโผล่ที่ดาดฟ้าบ้านเขาได้ยังไงนะฮะทีนี้เขากับครอบครัวก็กลัวหมาจรจัดไม่มีใครกล้าไปไล่ก็โทรไปหาคนรู้จักให้มาช่วยไล่หมาให้หน่อยแต่ไม่มีใครมาเพราะมันดึกแล้วเขาก็คิดว่าอ่ะก็ไม่เป็นไรปล่อยไปเดี๋ยวมันคงออกไปเองมารู้อีกทีอ้าวเนี่ยฮะเห็นในคลิปเนี่ย
อืม ค่ะ
ตกตึกไปตายตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งบาดเจ็บยืนยันว่าไม่ได้ไล่ไม่ได้ทำร้ายสุนัขอย่างแน่นอน
ติดใช่ไหมน่ะ
ครับมันเป็นหมาจรแล้วผมไม่รู้มันมาจากไหนแต่ว่าทุกคืนเนี่ยมันจะมาหาจะมาหาไอ้ขาวเพราะไอ้ขาวมันเป็นหมาตัวเมียส่วนใหญ่ที่มานี่หมาตัวผู้ทั้งนั้นเลย มาก็เจ็ดแปดตัวมากัน ผมก็จำไม่ได้ว่าตัวไหนบ้างมันมันเยอะ
คือตึก ก็คือตึกร้างที่อยู่นี่คือมันติดกับบ้านเราใช่ไหม
ใช่โรงหนังนี่มันปิดตัวมาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้ว ผมก็ไม่เคยขึ้นไปข้างบนสักทีนะมันเพราะมันร้างเราก็ไม่กล้าขึ้นไปเราก็ไม่รู้อยู่ดีๆมันมันปีนจากเนี่ยทางโรงหนังปีนข้ามข้ามมาหลังคาบ้านผมได้ยังไงผมก็ยังสงสัยมันข้ามมาเข้ามาได้ไงเนี่ย นี่นี่คือเหตุผลไง คืออยากอยากช่วยลงข่าวนิดนึงว่าหมามันกระโดดลงมาเองผมไม่ได้ไปทำอะไรมันตอนที่มันโดดลงมาเนี่ยผมยังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำเลย แล้วผมโทรตามคนมาแล้วแต่เขาบอกมันดึกดึกแล้วเขาเลยไม่สามารถมาช่วยจับได้เขาบอกเดี๋ยวตอนเช้าเขาจะช่วยจับให้ ผมก็เลยคิดว่าเออให้มันเดินข้างบนไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเช้าโทรตามอีกทีนึง ไม่นึกว่าอยู่ดีๆมันจะกระโดดลงมาเลย
นี่ที่เจ้าของตึกเขาชี้แจงนะฮะ
อืม ค่ะ
ว่ามันเป็นแบบนี้นะที่มันส่งสงส่งเสียงหอนเห่าอะไรก่อนจะโดดลงมาเนี่ยมันเหมือนเป็นช่วงติดสัตว์อะไรของมันด้วย
อืม ค่ะ
นะส่วนตัวที่มันเจ็บเนี่ยพอมันตกลงไปแล้วมันวิ่งหนีเตลิดไปไหนแล้วไม่รู้นะครับ
อืม
ตัวที่ตายนี่ทางเทศบาลเขาก็เอาซากนะไปดำเนินการแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ